สวัสดีครับวันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับของ รถมอเตอร์ไซค์นะครับ Honda เป็น ฮอนด้าเวฟ ตัวนี้ปริมาณการใช้น้ำมันเครื่องของรุ่นนี้ก็อยู่ที่ 0.7 ลิตรนะครับ ก็คือเป็นของ Honda ฝาแดงนะครับอันนี้ก็จะเป็น 0.7 ลิตรพอดีก็มีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับอาจจะสงสัยว่าเราจะเลือกใช้น้ำมันเครื่องแบบไหนของ Honda มันมีตั้งหลายแบบนะครับ จะมีทั้งฝาแดงฝาสีฟ้าแล้วก็ฝาสีเทานะครับ แล้วก็จะมีปริมาณ 0.7 ลิตร 0.8 ลิตร นะครับแล้วก็แบบ 1 ลิตรนะครับถ้าเป็นรุ่นนี้ก็จะใช้ 0.7 นะครับ ถ้าเป็นเกียร์ออโตเมติก พวกรถสายพานนะครับเขาจะใช้เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับจะเป็นฝาเทา อย่าสับสนนะครับ ถ้าเอาน้ำมันเครื่องของตัวรถสายพานมาใส่ที่น้ำมันเครื่องรถที่มีเกียร์นะครับ เขาจะทำให้ คลัตช์มันลื่นนะครับเพราะว่าน้ำมัน เครื่องของรถออโตเมติก นะครับเขาจะผสมสาร ลดแรงเสียดทานนะครับคือเขาจะทำให้น้ำมันเครื่องมันลื่นนะฮะ เพราะว่าเขาไม่ต้องการ ให้มันมาหล่อเลี้ยงชุดคลัตช์นะครับ ก็คือเขามุ่งเน้นไปที่การหล่อลื่นลูกสูบ แหวนข้างในนะครับชุดลูกสูบแหวนข้างใน ให้มันลื่นที่สุดนะครับเพื่อความทนทานของเครื่องยนต์นะ ส่วนรุ่นนี้เขามีคลัตช์นะครับผมก็ต้องเป็นน้ำมันเครื่องอีกแบบหนึ่งนะ ถ้าเอามาเติมใส่เนี่ยจะทำให้ชุดคลัตช์เขาลื่นนะครับ ก็ ไม่ได้ส่งผลในทันทีนะครับผมแต่ว่าจะส่งผลระยะยาวนะครับ ก็ไม่แนะนำนะ ตรงข้างกระป๋องเนี่ยเขาจะมีแนะนำ นะครับ ค่า JASO MA ดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับ JASO ก็คือ Japanese Automobile Standard Organization นะครับส่วน MA ก็จะเป็นค่า ทดสอบแรงเสียดทานนะครับผมถ้า MA1 หรือว่า MA1 ก็ จะรับแรงเสียดทานที่สูงขึ้นนะครับ MA2 MA2 ก็อันนั้นจะเหมาะสำหรับรถแข่งนะครับ รถที่ปล่อยคลัตช์แบบหนักหน่วงนะครับใช้งานรุนแรงนะครับอย่างเช่น รถแข่งหรือว่า พวกพี่ๆมอไซค์วินนะครับผมที่ ต้องการทำเที่ยวทำเวลานะครับก็จะเหมาะกับ อย่างนั้นมากกว่าถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับรถจ่ายตลาดก็ ใช้เป็นแค่ MA นะครับตรงนี้ MA ก็พอนะครับ เพราะว่าเป็นการใช้งานใน ลักษณะที่ค่อนข้างเบา นะครับ ส่วนขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากครับผมเปลี่ยนถ่าย ขันน็อตใต้ท้อง อันนี้ก็จะเป็นงานพื้นฐานที่เพื่อนๆทำได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ไม่เข้าใจก็น่าจะเป็น ตัวน้ำมันเครื่องเนี่ย นะครับ ขันน็อตใต้ท้องออกมาแล้วก็ใช้ลมเป่าๆนิดนึง ต้องเป่าฝุ่นที่ฝาออกก่อนนะครับเพราะว่าถ้าไม่เป่าเวลาเราเปิดขึ้นมาฝุ่นมันจะตกเข้าไปข้างใน แล้วทีนี้ก็เป่าไล่ตัว ข้างในเครื่องยนต์นะครับโดยใช้ลมเบาๆนะ ก็จะทำให้เครื่องสะอาด มากยิ่งขึ้นนะครับ เป็นการไล่ฝุ่นไล่ตะกอนที่อยู่ ภายในห้องเครื่องออกมา ตรงนี้แนะนำว่าให้เป่าแค่เบาๆนะครับใช้ลมแค่เบาๆ แค่นั้นก็ขันน็อตเข้าไป นะครับ ตรงนี้ต้องระวังให้ดีนะครับมันมีน็อตอยู่2ตัวที่เป็นลักษณะคล้ายๆกันอยู่ตรงใต้ท้องนะครับ ต้องเป็นน็อตตัวนี้นะครับผมเบอร์17นะ ถ้าเป็นเดิมๆของรถก็จะเป็นตัวเบอร์17นะครับก็คือตัวนี้นะ ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น น็อต ตัวสปริงตัวยันโซ่นะครับโซ่ราวลิ้นโอเค เสร็จแล้วก็เติมอย่างเดียวนะครับใส่เข้าไปหมดเลยนะ ภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าหมดเลยไม่ต้องทอนนะครับ ฮอนด้าเวฟ ใช้เป็นแค่ JASO MA ก็พอนะครับ แค่นี้ก็เหลือเฟือเพราะว่าเขาเป็นรถที่ใช้งานเบาถึงปานกลางนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่ต้องการเป็นมาตรฐานสูงหน่อย เพิ่มแรงเสียดทานสูงๆหน่อยก็เป็น JASO MA1 นะครับหรือว่า MA1 นั่นเองนะครับ ถ้าจะเอาให้ สุดๆใจก็ MA2 นะครับอันนั้นเขาจะเหมาะสำหรับรถแข่งเลยนะ แต่ว่ามันก็จะสิ้นเปลืองไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ที่เหลือก็เช็คดู พอดีไหมนะครับ ก็คือแค่นี้พอดีเลยนะครับ ตั้งรถให้ตรงแล้วก็จุ่มลงไปไม่ต้องขันเกลียวนะครับ เขาจะพอดีเลยนะ โอเคคลิปนี้ ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผม สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับถ้าท่านชื่นชอบช่อง K-4 Channel ถ้ามีสาระความรู้ดีๆแบบนี้ก็จะนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมอีกสำหรับวันนี้สวัสดีครับ